เราแจกทั่วไทยถึงจะไกลเราก็ไปส่งมอบให้ถึงที่ เพียงดื่มเครื่องดื่ม CARABAODANG หรือคันโซคูณสองแล้วส่งฝามาลุ้นโชคคุณก็จะมีโอกาสแบบนี้แบบนี้ บาวแดงสิบบาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ยิ่งดื่มยิ่งรวยกับ CARABAODANG
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
มาพูดถึงเมื่อวานน้องใบตองคุณชิสา
ค่ะ
ยังขนลุกอยู่เลยเนี่ย
คุณยังปวด
อีกเหรอคะ
ขอเวลาไปเข้าห้องน้ำ บ้าแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องการปวดท้องที่จะถ่ายเทยอะไรไม่ใช่อย่างนั้นดีใจกับเขาจริงๆดีใจกับผู้โชคดีทองล้านคนที่ห้าครับ
จับแจกไปแล้วเมื่อวานสดๆร้อนๆจริงๆต้องแสดงความยินดีกับเศรษฐีทองล้านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะที่ได้เรียกว่าได้รับรางวัลใหญ่จากคาราบาวไปก็มีทุนไปต่อยอดสร้างอาชีพมีกินมีใช้รวยๆรวย
สุดยอดเลยแต่ย้ำตรงนี้นะอย่าเพิ่งถอดอกถอดใจกันไปเพราะรถมอเตอร์ไซค์ก็ยังคงแจกต่อเนื่องกันไปนี่แจกมาร้อยกว่าคันแจกต่อเนื่องจนถึงสิ้นปีส่วนทองล้านก็ยังมีจับแจกกันอยู่นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ารีบๆส่งมานะจ๊ะ
ใช่แล้ว
เขียนบีบส่งเขียนบีบส่ง
อ่าใช่
บอกเลยว่ามีผู้โชคดีให้ได้เห็นเป็นตัวอย่างกันมาแล้วหลายคน
ทองล้านนี่ห้าคนแล้วนะ
ใช่ไหม
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ลาย limited edition จากคาราบาวนี่ขี่ไปทั่วประเทศไทยแล้วค่ะ
จริงค่ะนะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแหละที่ใครอยากจะเป็นเศรษฐีง่ายๆเนี่ยก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมพวกเราได้
ฝันถึงฝาบาวแดงอย่าแคลงใจ รีบเขียนไปบีบไปส่งได้หนา
ฝันต่อมาฝันว่าได้ขี่มอไซค์ฝันอะไรฝันดีไม่เหมือนฝันหรือจะมีโชคได้ฟรีคนละคันมอไซค์นั้นสวยยันท่อแถมต่อยอดสร้างอาชีพเอ้ย
เอ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งจบยังมีต่อก่อนนี้ขอต่ออีกสักนิด
ได้
ขอฝันได้ลุ้นทองล้านจะกี่ล้านกับเขาสักหน่อย เขาก็จับแจกจริงๆกันหนาแจกไม่ใช่น้อยทั้งมอไซค์ทั้งทองล้าน ยิ้มหน้าบานสรานทั่วทุกภาคไทยเอ้ยไปลุ้นกันเอ้ย
โอ้ย
สูงๆเลย
เยอะมากเลยอ่ะพออยู่คนนี้
เดี๋ยวผมจ้องผมจ้องผมดูเลย จับตาดูให้
ดูสิว่าผู้โชคดีจะเป็นใครนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ไปเยอะมากสูงมากคนมาจากภาคอะไรทำอาชีพอะไรอยู่จังหวัดไหนจะได้รู้กันแล้ว
ได้แล้วฝาคันโซคูณสองด้วย คุณรักศักดิ์ ปลอดโปร่งจากจังหวัดราชบุรี
บอกเลยนะว่าทองล้านครั้งที่ห้าเนี่ยแจกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีอะไรที่คุณกลมอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้บ้างคะ
ที่จะฝากก็คือยังมีร้านที่หก
อ่าใช่
อย่าลืมนะ
ยังไม่จบนะครับ
ครับ
ยังมีอีกเพราะฉะนั้นเขียนทุกวันดื่มทุกวันเขียนทุกวันส่งทุกวันเขียนบิลส่งนะครับแล้วผมจะจับทองล้านไป
โอ้อย่าลังเลอย่ารอช้าไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วมีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
ใช่ครับเทมาแล้วครับคราวนี้
จะเต็มนะ
สำคัญคือ
ทองล้านก็มีมอเตอร์ไซค์ก็มีสำคัญคือทำให้ถูกต้องตามกติกาเขียนบีบส่งและย้ำว่าต้องเขียนด้วยลายมือเท่านั้นนะคะ
อ่ะแล้วไปติดตามความสนุกกันต่อกับรายการตลอดข่าว